วันนี้ผมจะปิดเรียนแล้วครับ
วันนี้เรียนวันสุดท้ายแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
ดีใจไหมครับ
ดีใจ
แล้ววันจันทร์มาเรียนอะไรครับ เรียนพระดูอินอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พูดดังๆครับ
ใช่ครับ
แล้วสนุกไหมครับ วันนี้มาโรงเรียนสนุกไหมครับ
สนุก
พูดดังๆหน่อยครับ
สนุกครับ
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ จะกลับบ้านแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเราเดินกลับบ้านกันดีกว่าครับ ไปเดินกลับบ้าน อะไร